แล้วมันบ่มีทางไป บวกเปียกบวกเปียกอยู่นี่ นี่ มันเป็นสลามเก่าก่อนเขาเอา เขาเอามามัดใส่คา นี่ป่ามันมาสุนอยู่ในนี้ น้ำมันบุกเบิดเลย มันบ่มีทางไป
นี่นะเฮ้ย
นี่ปอดิปลาคอก็มี
โชบมือนี่นี่นี่
ปลาคอก็มีดุดดดนี่ นี่เป็นเผืองอยู่ นี่ ป้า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 ขี้ต้มลายบ่อยากลง อันนี้นี่นี่นี่ บาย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  เงียบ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 อยู่ หาปลาน้ำข้อนพี่น้องเบิ่งดูนี่ป้า น้ำเดินไปเฮวบกแหงป้าบ่มีทางไป ตลอดตอดแตกอยู่แถวนี่โอ้ นี่ ปลากระเดือดกระเดะ อืมตายเลย เต็มกำมือ ตายทั้งแข้งเลยเฮ้ย